กวนท่านสุวัฒน์ทำทำหน่อยทำหน่อยทำหน่อยอ่า
<laughs> มีประเด็นที่พูดเข้ามาครับ
เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองนะ
ค่ะ สายต่อไปสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ค่ะและท่านพิธีกรทั้งสองนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะตอนนี้ ทางการบินไทยเขาแจ้งว่าบ่ายโมงนายกจะออกไป โยฮันเนสเบิร์กนะคะแล้วก็
โอ้
อยากจะ เรียนอาจารย์ว่าไอ้ที่มังคลานะมันรับได้แค่แปดหมื่นเต็มที่แต่ว่า
ครับ
อืม
ของเราอ่ะมันมา อย่างน้อยก็ล้านสามอ่ะ
ค่ะ
อืม
ไอ้นั่นยังไม่ถึงแสนเลยมันสามสิบสี่เท่าแล้วอาจารย์
เออ
อืม
ต้องต้องต้องเคลียร์เป็นประเด็นอย่างนี้ให้คนเห็นชัดเจนเลย
ก็ดี
แล้วก็แล้วก็ไอ้จะบอกว่าเรา น่าจะทำป้ายเยอะๆเลยนะคะว่าเราเป็นเจ้าของอำนาจประชาธิปไตยอำนาจอธิปไตย คนไทยเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยเรามาใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบเก้า
ครับ
เพื่อเพื่อยืนยันว่าเรามาถูกทางค่ะใช้สิทธิใช้สิทธิถูกต้องตามรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบเก้า
ใช้สิทธิใช้สิทธิ ใช่ครับ ใช่ครับ
คือคือช่วยช่วยสแกนให้ไอ้ไอ้ไอ้พวกที่มันยังโง่อยู่ให้มันเห็นว่า เราเนี่ยมาถูกต้องไอ้มันยังนึกว่าประชาชนโง่ มันจะได้คิดว่าเฮ้ยคุกคุกมาแล้วเว้ยคุกคุกไอ้คุกคุกมาหากูแล้วไอ้คุกคุกมาแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
อ่าเมื่อเมื่อคืนนี้หัวหมากไม่ได้เต็มหมดนะที่คุณพูดในแปดหมื่นนี่มันเต็มทั้งหมดมันเต็มแค่ในสนาม
ในสนามครับ
อ่าฉะนั้นไม่ไม่ถึงแปดหมื่นหรอกนะฮะ อ่าอันที่สองเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยการบินไทยว่ามาอย่างนี้แล้วแล้วนายกเมื่อวานแถลงว่าฉันจะอยู่เมืองไทยไม่อะไรอะไรแล้วมันมันอะไรแล้วมันแล้ววันนี้จะไปแล้วเอ๊ะแล้วมันพูดยังไงคนคนนี้เนี่ย
เอ่อไม่ไปไหน ถ้าไปโยฮันเนสเบิร์กเนี่ยก็เป็นที่ยืนยันแล้วว่าคุณจะ
อ่า เขาบอกก็ไม่ไปแล้วเขาจะสู้อยู่ในแผ่นดินไทยอะไรแล้วเอาทำไมจะบินอ่ะวันเนี้ย
เอ่อ เพราะเพราะประชาชนก็อยากจะให้อยู่เพื่อจะได้คุยกันนะชัดเจน
อ่าแล้วจะบินบินไปนี่เงินใครเนี่ย
ครับ ยืนยันยืนยันข่าวกันอีกทีนะครับ
อ่า
ว่านายกยืนยันว่าจะอยู่
ค่ะ
เออเรายังเชื่อว่านายกจะอยู่นะ
ตกลงจะไปไหนครับ ครับเออ
เอ๊ะการบินไทยเข้าใจผิดหรือเปล่า
เออนะครับนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญครับ เชิญเลยครับ
ผู้หญิงคนเอ่อตะกี้อาจารย์ชัยว่าถามว่านายกเป็นคนยังไง
ครับ
เออ
นายกคนนี้มีความฉลาดรับลึกเอ่อลึกลึกล้ำมาก เพราะเขา
เอออันนี้มองไม่เหมือนใครเลยนะเออน่าฟังเออว่ามา
อืม <laughs> มุม มุมกลับเลยเนาะ
อ่า
ครับ
เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงร้อยพ่อ เพราะเขาไม่สามารถที่จะชี้ว่าใครคือพ่อมันได้
อืม
เอายุ่งเลยอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ย
แล้ววันนั้นเนี่ยนะคะ วันที่เสื้อแดงเนี่ยนะคะ มันเผาบ้านเผาเมือง มีผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่ในวงเลย เป็นคนหิ้วเงิน จัดการจนถึงที่สุดใช่ไหมคะ
อืม ครับ
แล้ววันนี้เนี่ย มันก็สั่งให้ไอ้พวกเอ่อเสื้อแดงจัดการกับเอ่อที่ เอ่ออะไรอะ มหาลัยเอ่อ
รามคำแหง
รามคำแหงนะคะ
อืม
แล้วอาการเนี่ยนะคะ จะเหมือนกับตอนที่มันจัดการกับทางใต้ที่คือเซะ
ครับ
โอ้เหรอ
ปากไป นะคะท่าทางมันเหมือนมันจะทำให้เป็นแบบนั้นเลยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงคนนี้มันประกาศอยู่กลางสภาไงคะว่าคิดว่ามันโง่เหรอมันไม่โง่นะคนที่ทำงานกับมันถึงจะรู้เช่นเห็นชาติว่าอีผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะสมองไม่มีแต่มดลูกมันโต
อืม
นะคะมันไม่มีสามัญสำนึกนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วมันคิดว่าการที่มันทำเสร็จแล้วมันจะหนีออกนอกประเทศได้นะคะแล้วมันพูดโกหกทุกอย่างมันบอกคนไปเป่านกหวีดใส่ลูกมัน นะคะ
<laughs> เมื่อวานชัดเจนครับว่าไม่มีอยู่จริงครับ
ค่ะนะคะคือสารพัดที่จะโกหกตอแหลถามว่าผู้หญิงเราเนี่ยถ้ามีพ่อเดียวแม่เดียวเนี่ยมันจะกล้าพูดจาโกหกได้เท่านี้ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วจอเนี่ยนะคะจอของเอ่อช่อง เอฟ เอ็ม กับช่องสิบสามเนี่ยจะดับตลอดนะคะ
ครับ
มันเล่นเราทุกรูปแบบ
เมื่อวานยิงสัญญาณฮะ มีคนยืนยันครับ ครับ
ณวันนี้ก็ยังดับอยู่นะคะ
<laughs> ครับ
อืม
เนี่ยดับตลอดเลยค่ะดับติดดับติดตลอดนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
้แสดงว่าให้เกียรติรายการเรามากนะอืม
ค่ะ
<laughs> ถือเป็นรายการสำคัญครับ
อ่าเอาเอามีอีกสายหนึ่งพอดีเอา
ครับ
ค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ได้ยินไหมคะ
ครับ พูดได้เลยครับ
เอ่อผมเสนอเอ่อจะเสนอความเห็นเกี่ยวกับเรื่องไอ้สนามกีฬาหัวหมากที่
เออเชิญเลยครับอยากฟังหน่อยครับอยากฟัง
เพราะว่าเห็นผมไปเปิดช่องที่ช่องไอเอเชียอัปเดตดูเนี่ย เขาเอาคนเข้าไปที่หน้าเวทีสัมภาษณ์เนี่ยว่าถูกทำร้าย ว่าทำร้ายที่ไหนเขาบอกว่าทำร้ายที่หน้าราชมังกีฬา
อืม
แล้วก็เป็นคนใส่ชุดดำเนี่ยหกเจ็ด หกสิบเจ็ดสิบคน
อืม
แล้วก็ผูกผ้าสีเหลืองอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
อืม
ผมว่ามันบิดเบือนความเป็นจริงภาพ
อ่าเขาสร้างสถานการณ์แล้วล่ะครับถ้าเป็นอย่างนั้นใช่ครับ
ฮะภาพที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มองไม่เหมือนกันอะไรพวกเนี้ย
ครับ
อืม
ผมคิดว่ามันที่เขาทำใน หน้าสนามกีฬา ราชมังกีฬาทั้งนั้นเลยไม่ใช่ว่าทำจากที่อื่น แล้วก็บอกว่าที่สี่แยกรามเสรีซึ่งมันอยู่ไกลกว่ากันเยอะแยะ
อืม อ่า
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
มันความจริงแล้วมันไม่น่าที่จะบิดเบือนพวกนี้ ข่าวที่เสนอออกไปก็ไม่ตรงกับความเป็นจริงรู้สึกว่ามันผิดหวังมากเลยผมเนี่ย
ครับ
แค่นี้แหละครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าจริงๆเราต้องยอมรับว่าช่องที่เราดูมันไม่ใช่สื่อหรอกมันเป็นกระบอกเสียง
<laughs> มันหมดความเป็นสื่อไปแล้ว
เออ เออมันมันไม่ใช่สื่อหรอกเลยเป็นกระบอกเสียง
ครับ
พอไปคิดว่าเขาเป็นสื่อก็เลยเกิดอารมณ์ผิดหวังนะอ่าครับ
ผิดหวังครับ ครับ
ค่ะ สายต่อไปสวัสดีค่ะ
ผมผมอยากอยากอยากให้ทำอย่างนี้นะ
ครับ
ก็คืออยากให้เนี่ยผมดูทาง เอฟ เอ็ม ที วี นะ
ครับ
เนี่ยตอนนี้เขาอยู่กันที่มัคควานใช่ไหม
ครับกำลังจะเคลื่อนสิบโมงสี่สิบห้าครับ
ผมอยากให้มีวงดุริยางค์นะ
ครับ
วงดุริยางค์ที่แบบตีฉาบชิงดังๆสนั่นหวั่นไหวอะ ให้นำ ประชาชนเนี่ยผมว่าดีนะ
ครับ
คือคือผมสังเกตดูเนี่ยว่าบางทีเนี่ยไอ้เรื่องอย่างนี้มันต้องมีการข่มขวัญทำอะไรให้มันดูสนั่นหวั่นไหวบ้าง
อืม
เอาเอากลองเอาอะไรไปตีเนี่ยนะ
อืม
ผมว่าตำรวจช็อกเลยนะ
อ๋อเหรออ๋อ
อ่าผมผมอยากให้ทำอย่างนั้นเลยนะ
ครับ
อืม
ครับครับขอบคุณมากครับ
ผมเคยคิดจะทำอย่างคุณมันมีปัญหางี้วงดุริยางค์มันใช้คนเยอะ
ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ลูกหลานอีก
อุปกรณ์เครื่องมือสังกัดโรงเรียนไงพอจะเอาออกมา
<laughs> ครับ
ผู้บริหารเขาก็ไม่ยอมอันที่สองพวกเป่าแต่พวกตีกลองทั้งหลายเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองก็ห่วงความปลอดภัยมันก็เลยเกิดยากไงผมคิดจะทำอะไรทีแรกอย่างที่คุณว่าเนี่ยทำไม่สำเร็จสักทีหนึ่งนะ
อืม ครับ
ทำได้อย่างมากก็มีแต่อันเดียวมีกองอันเดียวเอามาแค่สองคนอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ค่ะ
อพอมาสองคนมันก็ข่มขวัญไม่ได้
ครับอันนี้ก็ถือเป็นแนวคิดที่ดีแต่ว่าการปฏิบัติอาจจะอาจจะเป็นไปได้ยากครับ
แนวคิดที่ดีอยากจะทำ เออฉะนั้นคุณติดต่อได้บอกมาเลยจะได้เอามากระทรวงการต่างประเทศแล้วเอามาเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวจะ
บอกโรงเรียนไหนดีเอามาเลยเอาจะจะได้เป็นเป็นโชว์เลยใช่ไหมครับ
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยจะอ่า อ่าจะได้โชว์ที่กระทรวงการต่างประเทศเลย
<laughs> ว่ามาด้วยความสงบรื่นเริงไม่ได้ข่มขู่อะไรทั้งสิ้นครับ
ค่ะ ค่ะ มีสายอีกไหมคะ
ก็ก็เป็นข้อมูลเสริมนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนจะได้มีความมั่นใจมากขึ้นตามมาตราหกสิบเก้าที่ท่านอาจารย์ชวัฒน์ได้บอก
เออนี่เริ่มเริ่มพูดถึงแล้วนะอ้างอ้าง
เรียน ครับครับ คือ
คือมันเขียนว่าอย่างนี้หกสิบเก้าก็คือ
ครับ ครับเชิญเลยครับ
บุคคลย่อมมีสิทธิ์ต่อต้านโดยสันติวิธีบุคคลนี่คือประชาชนทั้งหมด
<laughs> ครับครับ
ซึ่งการกระทำใดๆการกระทำใดๆก็คือเรากำลังมองว่ารัฐบาลกระทำอะไร
ครับ
ที่เป็นไปเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศ โดยวิธีการซึ่งไม่ได้เป็นไปตามวิธีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแปลว่าวันนี้รัฐบาลกระทำการอะไรรัฐสภากระทำการอะไรในการปกครองประเทศอยู่ไม่ได้เป็นวิธีการที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
ศาลถึงบอกว่าไม่ชอบในรัฐธรรมนูญเป็นการล้มล้างการปกครอง
ครับ
เราจึงมีสิทธิ์ต่อต้านโดยสันติวิธี
ครับ
ฉะนั้นพอไปเรียกอริยะก็คือในรัฐบาลก็ออกลงมาโต้ใหญ่แต่ถ้าเราละอ้างหกสิบเก้าสวนเปี้ยงดูที่รัฐบาลจะเถียงอะไรถ้ามันเถียงก็เถียงรัฐธรรมนูญกลายเป็นไม่ยึดถือรัฐธรรมนูญไม่เคารพรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องอีก
อ่า ยิ่งชัดเจนขึ้นอ่าชัดเจนขึ้น
อ่าเป็นเรื่องอีกอ่า
ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ศาลได้ชี้แล้วนะครับตามมาตราหกสิบแปดวรรคหนึ่งว่าการกระทำโดยการแก้ไขที่มาของสวเป็นการกระทำเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการซึ่งไม่ได้เป็นไปตามวิถีทาง
อ่า
ที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ
อ่าอ่าตอนนี้ต่อ
ครับ ชัดเจนแล้วครับ
บุคคลย่อมมีสิทธิ์ต่อต้านนี่บุคคลนี้แปลว่าประชาชนทั่วไป
ครับ
รวมทั้งข้าราชการด้วยเพราะข้าราชการก็คือประชาชนคนไทย
ครับ
ฉะนั้นข้าราชการถึงมีหน้าที่เสียภาษีด้วยข้าราชการถึง ไปใช้สิทธิการเลือกตั้งได้ด้วย
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ฉะนั้นวันนี้บุคคลคือประชาชนนี่ไม่เป็นข้าราชการไปคุยกับบุคคลซึ่งเป็นข้าราชการบอกว่าคุณต้องต่อต้านต่อต้านโดยสันติวิธี
พอเขาผิดมาตราหกสิบแปดวรรคหนึ่งแล้วอ่า
อ่าโดยตามมาตราหกสิบเก้า
ครับ
ถ้าคุณไม่ต่อต้านคุณไปร่วมมือกับเขาคุณก็เป็นการสนับสนุนพวกเขาคุณก็จะไม่ชอบในรัฐธรรมนูญต่ออีกอ่า
ครับคุณก็อยู่ในขบวนการนี้เลยคือกระทำการเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจโดยมิชอบ
อ่าอยู่ในกระบวนการเลย อ่าใช่ก็เป็นกระบวนการเลยคุณก็จะโดนด้วยตอนนี้โดนฐานะข้าราชการโอ้โหโดนอะไรอันนี้ข้าราชการนี่แปลว่าทหารตำรวจพลเรือนด้วยนะ
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยอดุลแสงสินแก้วรวมทั้งข้าราชการทั้งหมดหนักกว่าเพื่อน
ครับคือรอรอที่พี่น้องประชาชนจะใช้กฎหมายเหล่านี้ในการจัดการให้มันถูกต้องตามครรลองครับครับ
อ่า ตอนนี้เอา
ครับ
เขาก็บอกว่าอาจารย์ก็พูดไปเรื่อยแล้วทำไมก็กล้ากรรมอ้าวเขารู้ว่าวันนี้เราฟ้องเองไม่ได้ฐานะไม่ใช่ผู้เสียหายเพราะมันเป็นตำรวจไง
ครับ ครับ
เราไปแจ้งความมันก็ดองเรื่องไงเพราะเราไปแจ้งความวันนี้ไปแจ้งความอดุลไปแจ้งตำรวจมันจะกล้าทำเหรอมันก็ไม่ทำ
ครับ
เนี่ยนี่ก็คือสิ่งที่ไอ้เจ้าทักษิณมันมองทะลุตรงนี้มันถึงใช้ไอ้นี่เป็น เครื่องมือ
ครับงั้นความเชื่อมั่นในเวลานี้ประชาชนก็เชื่อมั่นในความถูกต้อง
อ่า
แต่ระบบทักษิณก็ยังเชื่อมั่นในอำนาจ
ใช่
มันก็เลยชักกระเยาะกันอยู่แล้วแล้วประชาชนก็จะเสี่ยงต่อ
อ่า